เลี้ยงแมวระบบปิดดียังไง มีคนเข้ามาปรึกษาหมอเยอะเลยนะครับว่าเขาจะเลี้ยงแมวระบบไหนดีนะครับ การเลี้ยงแมวในระบบปิดเนี่ยจะช่วยลดปัญหาเรื่องของมีโอกาสสัมผัสโรค เช่นโรคเอดส์แมว โรคไข้หัดแมว รวมถึงลิวคีเมียที่ติดต่อจากการสัมผัสโดยตรง ผ่านน้ำมูก น้ำลาย อุจจาระ ปัสสาวะ รวมถึงการกัด การต่อสู้กันนะครับ ถ้าน้องแมวในอยู่ในช่วงการผสมพันธุ์เนี่ย ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยบางครั้งเขาจะหนีหายไปจากบ้านนาน หรือบางครั้งสูญหายไปเลยก็มีนะครับ ถ้าเราเลี้ยงระบบเปิดบางครั้งก็อาจจะไปเจออุบัติเหตุก็ได้นะครับ รวมถึงอาจจะไปก่อกวนเพื่อนบ้านที่เขาไม่รักแมว หรือเขาไม่ชอบแมว หรือบางทีรำคาญก็ได้นะครับ การที่เขาจะมีอายุยืนขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามีโอกาสดูแลเขาให้การรักษาหรือว่าช่วยเหลือเขาทันท่วงทีนะครับ ถ้าเขาเกิดมีปัญหาอะไร ที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าการเลี้ยงระบบปิดหรือระบบเปิดจะดีกว่ากันนะครับ เราดูที่ความพร้อมของเราทั้งเรื่องของความพร้อมในการดูแลเขา รวมถึงการเอาใจใส่เขาด้วยนะครับ ต้องมีเวลาเล่นให้เขา หรือว่าดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะครับ